สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Way of the Hunter กันอีกนะครับผมแหมไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนี้ซะนานนะครับครั้งนี้นะครับก็มาอยู่กับ ดี แอล ซี Aurora Shore นะครับผมเป็น ดี แอล ซี ใหม่นะครับใน ดี แอล ซี นี้ก็ อ่าเป็น ดี แอล ซี ที่ เป็น map ใหม่เลยนะครับผมเป็น อ่า map ที่ล้วนแล้วแต่จะเป็นพวกเทือกเขาเป็นเกาะอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีสัตว์มากมายนะครับผมนี่ฮะแล้วก็ผู้เล่นอย่างเราก็เปลี่ยนตัวละครใหม่นะครับเป็นผู้หญิงนะครับผม แล้วก็จะมีอาวุธมาเพิ่มนะครับนั่นก็คือหน้าไม้นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะฮะนี่ครับอันนี้ก็คือหน้าไม้นะฮะ ซึ่ง ที่สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวหน้าไม้ตัวนี้นะครับยิงสัตว์ได้ตั้งแต่ tier สองถึง tier ห้าเลยนะปกติพวกอาวุธพวกนี้ มันจะเนี่ยจำกัดอยู่แต่ละ tier นะครับ Hunting tier มันก็จะบอก tier หนึ่ง tier ห้าอะไรพวกนี้นะครับผม tier หกอย่างเงี้ยนะครับแต่หน้าไม้นี่คือแบบ ยิงได้ตั้งแต่ tier สองยัน tier ห้าเลยนะครับน่าสนใจมาก ส่วน dot ของเขานะครับก็จะมีทั้ง red dot แล้วก็จะเป็นตัว scope นะครับก็ สามารถซูมได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ไปจนถึง ห้า นะครับขนาดเลนส์ก็ สามสิบสองมิลลิเมตรนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเดินสำรวจใน ตัว ดี แอล ซี ตัวใหม่กันหน่อยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งภารกิจก็มีให้เราไปตรง นู้นเลยตามทางไป โอเค ก็เล่นในโหมดยากสุดอีกเหมือนเดิมนะครับผม รถนี่จะอยู่หลังบ้านเลยฮะ โอเค มาขับ ชมวิวกันหน่อยฮะว่าใน ดี แอล ซี ตัวใหม่อย่างนี้ จะมีอะไร มาให้เรา ล่าเยอะไหมนะครับผม โอ้ไกลๆตรงนู้นเป็นแม่น้ำเลยฮะ กวางมูสเหรอฮะ เราเล่นในโหมดยากสุดอีกเหมือนเคยนะครับเราไม่รู้ว่า อ่าสัตว์พวกนี้เป็นอะไร โอ้น่าจะกวางมูสฮะ อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลยมีลำธาร ตรงนู้นมีสัตว์ โอ้มีกระทิงด้วย โอเค เมื่อกี้นั่นก็น่าจะเป็นวัวกระทิงนะครับที่เป็นสัตว์ใหม่ใน ดี แอล ซี อ่าในสัตว์ใน ดี แอล ซี ตัวนี้ก็จะมีเช่นหมีโคดิแอกนะครับ แล้วก็จะมีกวางเอลนะครับ แล้วก็วัวกระทิงนะครับผม ใน เกาะ Aurora เนี่ยก็ เป็นเขตที่เป็นเทือกเขาที่มีทั้งหิมะด้วยนะ น่าสนใจมาก มีเครื่องหมายอะไรตรงนี้ด้วยเดี๋ยวลงไปดูหน่อยฮะ อ๋อ เป็น ไอ้ hunting นะฮะ เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนั่นตัวนู้นวิ่งไปละ นี่ฮะ โอ้ โอเค มี นิดโซน เป็นนิดโซนอะไร มีรอยเท้าด้วยนะ รอยเท้าใหญ่มาก อืม บรรยากาศดีมากครับ เสียงน่าจะเป็น จิ้งจอกนะ น่าจะเป็นเรดฟ็อก อืม อ่ะ เดี๋ยวมาลอง ล่าครั้งแรกกันใน ดี แอล ซี กันหน่อยนะฮะ สองร้อย เก้าสิบสาม เมตร เขาสวยดีนะเนี่ย มันจะมาดื่มน้ำกันครับ สองร้อยเก้าสิบสาม หอบลงหน่อยฮะ ปรับ โอเค set zero เป็น สองร้อย เมตร เช็คระยะอีกรอบ โอเค สองร้อยเจ็ดสิบ แต่ปืนเราปืน tier หกอะ หน้าไม้ ยิงได้กี่เมตร ห้าสิบ เมตร เพราะฉะนั้น คานไปฮะ โอเคดีนะ ลม ลมพัดไปทางนู้น แต่ลมแรงมากฮะ ห้าจุดศูนย์ เมตรต่อวิ อย่าลืมนะครับว่าในโหมดนี้มันคือโหมดยากสุด สัตว์จะตื่นตัวแบบ ที่สุดของที่สุดเลยนะครับผม โอ้โห เขา สวยงาม สองร้อย เมตร โอเค ยังได้อยู่ ก็ยังไม่ ตื่นตระหนกนะครับ ยังไม่ หันมาทางเรา ค่อยย่องไป ยังไม่หันมาส่องมาทางเรา เอ๊ะ เริ่มใกล้เข้าแล้วฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ระยะยิงหน้าไม้นี่คือแบบสั้นมาก โอ้โอเคนี่โซนน้ำน่าจะอยู่ตรงนี้ ดูจากปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคน่าจะอยู่เขาน่า จะมาลงดื่มน้ำตรงนี้ครับก็หนึ่งร้อยเมตรตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาดักตรงนี้ครับ หนึ่งร้อยเมตร โอเคยังไม่เห็นยังไม่เห็น ยังไม่ตื่นตระหนกครับ โอเคเดี๋ยวผมหมอบลงดีกว่า ไกลมาก <laughs> ตื่นเต้น ไม่ได้ล่านานไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากนะครับ โอ้ อ๋อร้องเฉยๆ ก็เดินไปอีกอะ อยู่แบบห้าสิบเมตรโคตรไกลเลย เฮ้ยนอนนอนนอน โอเคโอ้พอได้เข้ามาส่องดูใกล้ๆแล้วมันแบบ สวยมาก ตัวนี้ด้านหลัง หนึ่งร้อยเมตร เนี่ยย่องไป ทีละนิด น่าจะอยู่ตรงพุ่มไม้ตัวนี้น่าจะได้อยู่ นอนพักกันครับ เก้าสิบเมตร เฮ้ย มันหันมาทางเราละ ลองละลองละ ลองละ นี่ฮะโหมดยากสุดมันจะอย่างนี้เลย เก้าสิบเมตร อืม ยิงได้ปรับสูงสุด set zero ห้าสิบเมตรอะ ตอนนี้ยังไม่อยากทำอะไร โอเค กลับไปกินหญ้าเหมือนเดิมครับ เอากล้องส่องทางไกลมาเช็คระยะอยู่เรื่อยๆก่อน ตอนนี้ย่องไม่ได้แล้วต้องคานเอา เก้าสิบ เดี๋ยวยังโชคดีที่ลมมันพัดมาทางเรานะครับเขาไม่ได้กิน แต่ลมมันก็ค่อนข้างแรงอ่ะผมไม่แน่ใจว่าหน้าไม้มันจะยิงถึงไหม ตัวใกล้สุดก็ เจ็ดสิบเมตร แต่ผมอยากยิงตัวนู้น ตัวเขาสวยๆเลย แปดสิบ น่าจะได้อยู่มั้ง โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เข้านอนฮะ เพราะฉะนั้นย่องไป เพิ่มระยะนิดหน่อย น่าจะได้อยู่มั้ง แปดสิบเมตร ไม่ถึง <laughs> โอ้โอเค คือ เสียดาย อ่ะ ไม่เป็นไร เราได้เรียนรู้ฮะว่า หน้าไม้เนี่ย คือสูงสุดก็คือสูงสุดจริงๆก็คือ ห้าสิบ เมตร <laughs> โอเค ถึงภารกิจแล้วฮะ อืม อ่ะ วางตรงนู้นต่อ อันนี้ก็คือเป็นภารกิจแยกกันเลยนะครับ เป็นภารกิจใหม่เลย ดี แอล ซี ใหม่ก็จะเป็นแบบ ภารกิจใหม่ คอนเทนต์ใหม่ไปเลยนะครับผม เนื้อเรื่องก็จะเป็นเนื้อเรื่องใหม่ โอเค เก็บ
Hey, quiz time.
ดอกไม้
Alaska's state flower. Do you?
โอเค ทีนี้เราไปตรงนู้นเลย ไป แผนที่ก็โอเคขึ้นเขาแล้วก็ตรงไปยาวๆเลยฮะ แล้วก็เลี้ยวขวา โอเค ตรงนู้นครับสะพาน แล้วก็ขับ ไปโอ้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  <laughs> มาถึงก็เจอเลย เดี๋ยวขอดูหน่อย มูส น่าจะเป็น阿拉斯ก้ามูส โอเค สองร้อย สองร้อยสี่สิบเมตร 阿拉สก้ามูสก็น่าจะเป็นสัตว์ tier หกฮะ เดี๋ยวขอมาดูเช็คดูอีกรอบนะ อ่านี่ฮะสัตว์ tier หกโอเค ชึบ สองร้อยห้าสิบเหรอ เช็คดูอีกที โอเคสองร้อยสามสิบเมตร ปรับเป็นสองร้อยโอเค อืม ยกหัวขึ้นหน่อยได้ไหม โอเคโดน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อยฮะ นัดเดียว รู้เรื่อง น่าจะโดนเข้าปอดเต็มๆเลยแหละช็อตเมื่อกี้ไม่ก็เข้าไปตรงคอนะ เพราะลมมันพัด พัดขึ้นไปทางเนี้ยนิดหนึ่งตอนนั้นผมเล็งตรงระหว่างปอดกับหัวใจแล้วมันลมมันพัด มัน ห้าจุดศูนย์ เลยนะครับลม ห้าจุดศูนย์ เมตรต่อวิมันเลยเฉียงขึ้นไป ขึ้นบนนิดหนึ่งนะครับเฉียงออกทางซ้ายไปนิดหนึ่ง แล้วมันไปเข้าตรงระหว่างคอ นี่阿拉斯ก้ามูสยิงด้วย นี่ โดนปอดอยู่นะเลือดมีฟอง โอเค อ่านี่โดนหัวใจครับ กระสุนเข้ามาเนี่ยมันเข้าตรงคอ ปึ๊บ โดนปอด ปึ๊บ เข้าหัวใจเน้นๆเลย อืม อย่างแม่นเลยช็อตนี้ ถึงแม้ว่าลมมันจะพัดขึ้นซ้ายไปนิดหนึ่ง <laughs> แต่ก็เป็นการขึ้นซ้ายที่ดีฮะ ปั๊บ เดี๋ยวนะฝังในเหรอ โอ้โหกระสุนฝังใน นี่ครับ ลม ห้าจุดศูนย์ ระยะ สองร้อยสามสิบเอ็ด เมตรนะครับ ก็เป็นตัวผู้นะครับผม อืมอันนี้ ดี เอ็น เอ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักโอ้โหน้ำหนักเยอะนะ โอเค ติ้ง ได้หกร้อยกว่าบาท ไปไป โอเคถึงละ วันนี้ผมอยากจะลองล่าสัตว์ ด้วยหน้าไม้สักครั้ง โอ้ โอเค อึบนอนนอนนอนลงอย่างนั้นแหละ อืมลุกทันทีเลยบอกให้นอน ต้องคลานเข้าไปครับ มันเขาจะนอนลงอีกรอบแล้ว เสียงร้องอยู่ข้างบน ต้องทำให้ได้ห้าสิบเมตร <laughs> ยากจริงนะห้าสิบเมตรเนี่ย คือแบบต้องอยู่กับที่เสียดายเกมนี้มันยังไม่มีเต็นท์ยังไม่มีอะไรที่แบบตั้งแคมป์ ดักรอได้เหมือนใน อ่า Call of the Wild นะครับ ไปตอนไหนแล้วนะ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงตอนไปเลย อ๋อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ร้องอยู่ร้องอยู่ ตรงนู้นตรงนู้น นี่ผมก็นึกว่าหายไปไหนละ เดินตามรอยไปฮะ หลงฝูงแล้วเนี่ย ไม่เห็นฝูงตัวอื่นเลยครับ ว่าจะหลงฝูงเมื่อเมื่อกี้เขาร้อง เดี๋ยวรอเขา หยุดมองมาทางเราก่อนฮะ อืมมีเสียงตัวร้องกลับมาด้วย ตรงนู้น อ่าลืมเลย ถ้างั้น เดี๋ยวนะผมพก ผมได้พกอันนี้มาไหมเนี่ย โอ้ my god เจ็ด เอเดียปะ ใช่ไหม มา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  ลืมลืมซะสนิทเลยเรามีตัวเรียกอยู่ คือไม่ได้เล่นนานจัดนะฮะจนลืม อันนี้เก้า อันนี้เรียกมูส มาไหม มาละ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  อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ มาละมาละมาละ หกสิบเมตรหกสิบเมตร ห้าสิบ nice โอเค หน้าไม้ โดน โห วิ่งป่อเลย <laughs> ตามรอยเลือดสินะ ไปตรงนู้นแล้วฮะ เหมือนโดนอยู่นะ อ่า นี่ โอ้ ไม่โดนปอดครับ ยากยาก พอไม่โดนปอดแล้วยากอยู่ เลือดไม่มีฟองอากาศนะ โอ้ ไบสัน เอ่อ จำได้ว่าเขาวิ่งมาทางนี้ ขึ้นเนินมา เดี๋ยวดูคราบเลือดครับ คือมันไม่มีคราบเลือดจริงๆนะเนี่ย <laughs> โอเค ไม่เป็นไร กวางมูส มาทดสอบความแม่นยำกันอีกรอบฮะ สามร้อยห้าสิบเมตร มา ไม่ได้เล่นนาน วัดความแม่นยำกันหน่อย สามร้อยห้าสิบ ลม สามจุดแปด โอเค ลมไม่ได้แรงเท่าไหร่ แต่อาจจะต้องดึงไปทางขวานิดนึง โดน เออ โอ้โห นัดเดียว อ้าว เขาไม่ได้ยินเหรอ โอเค ตกใจแล้วฮะ เห็นเพื่อนละ โอ้ ยังแม่นอยู่ ยังแม่นอยู่ สามร้อยห้าสิบเมตร รอบนี้คำนวณมาดี <laughs> น่าจะเข้าหัวใจเน้นๆเลยฮะ อือหือ ผมไม่ได้โดนหัวใจฮะ โดนปอด ปึ๊บ ปอดซ้ายปอดขวา ปึ๊บ ทะลุฮะ กระสุนทะลุ โดนกระดูกแล้วก็ทะลุออกไป นัดเดียวเลยครับ นี่ สามร้อยห้าสิบสองจุดสาม เมตร ลม สามจุดแปด เป็นตัวผู้นะครับ ระยะยิงใช้ได้เลย โอเค เหมือนจะเจอแล้วครับ เหมือนจะเจอแล้ว ตรงนู้น พอดีเด๊ะๆมันตอนเที่ยงแหละ แต่มันตกใจอยู่ฮะเนี่ย เพราะว่าเสียงปืน มันหันมาทางเราอยู่ เดี๋ยวเราจะล่อแล้วก็เอาหน้าไม้อีกรอบ มันต้องได้สักทีดิ หน้าไม้เนี่ย ห้าสิบเมตรเนี่ย ไอตอนแรกก็เสียดายเนาะ น่าจะเรียกอะแต่มันลืมอ่ะ มันลืมสนิทเลย ตอนแรกที่เรายิงไปแล้วมัน อ่า นี่ไง American black bear หมีดำ คือตอนแรกอ่ะผมไม่ได้ คือแบบลืมสนิทเลย ไม่ได้เล่นมันนาน ไม่เล่นเกมนี้นานจัดจนแบบ เฮ้ย ลืมไปว่าตัวเองมีตัวเรียกล่ออยู่ เสียดาย <laughs> เกินห้าสิบเมตรก็ยิงไม่ได้ เหมือนจะมีตัวเดินมานะ มีมาครับ มีมา โอเค รออีกเรื่อยๆฮะ เริ่มเดินมากันแล้วนะ ร้องมาด้วย มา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  เอาวิ่งกลับทำไม ร้อยห้าสิบเมตรอยู่เลยครับ ค่อนข้างไกล มาละ ตัวผู้ เขาไม่ค่อยดี โอเค อีกห้าสิบเมตร ถ้ามา ดมกลิ่น ดมกลิ่น โอ้โอ้โอ้ ลมมัน <laughs> ลมมันพัดไปทางนู้นด้วยอะดิ อืม จะได้กลิ่นไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้ดมกลิ่น แปดสิบเมตร เจ็ดสิบ อยากยิงตัวตรงนู้นนะ แต่ขอยังไงก็ได้ ขอให้ได้ก่อน หนึ่งตัว หน้าไม้เนี่ย หกสิบ มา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  ห้าสิบ ครับอีกนี้ อยากยิงตัวด้านหลังอะ โอ้โห จะหยุดอยู่ทำไมล่ะครับ ห้าจุดสาม เนี่ย เข้ามาอีกหน่อย โอเค พอดีเลย ตัวนี้เข้ามาใกล้ เฮ้ย เสียงมาด้านหลัง อ๋อ เสียงตัวนี้ หลอนละ เออ ปักคอ <laughs> นะลูกน้ำไม้ปักอยู่คอเลยฮะ ลืมนับลมอีกที <laughs> เนี่ยปัญหาคือการไม่ได้เล่นนานแล้วมันลืมครับ ลืมเช็คลมเมื่อกี้ ผมน่าจะอ่าเล็งเผื่อ ยิงก้นนะ <laughs> ยิงได้ด้วย เลือดไหลเยอะอยู่ครับ หน้าไม้ปักคอเลย เชือก ตรงนี้ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ โอเค ด้านหน้า ปึ๊บ ลงมาตรงนี้ ปึ๊บ วิ่งมาทางนี้ ตามรอยเลือดไปฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หนี เออ โอเค ปึ๊บ อ๋อ นู่น ตรงนู้น โอเค เนี่ย พอมันลงน้ำแล้วมันไม่มีคราบเลือดนะฮะ แต่อย่างน้อยเราก็ยังเห็นอยู่ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ อ่า ตรงนี้ ปึ๊บ ขึ้นข้างบน โขดหิน อ๋อ นี่ อยู่ตรงนี้ เรียบร้อย เข้าตรงคอ ปักอยู่คอเลย โอ้โดนกระดูก ทิ่มอยู่ โอ้มันเจาะแรงอยู่นะเนี่ย ถ้าผมเอาต่ำกว่านี้หน่อยแล้วก็ ตอนแรกผมเล็งตรงนี้เลยนะ ผมเล็งตรงหัวใจเลย แต่พอดีมันมีลมแล้วก็ไม่ได้เช็คระยะดูอีกรอบนะครับ ทำให้เขาเข้ามาใกล้ประมาณสักสี่สิบเมตรได้เมื่อกี้ แต่ผมตั้งไปห้าสิบไง มันเลยดีดขึ้นสูงแล้วก็ลมมัน สามจุดแปด ป่ะ เอ้ย สามจุดห้า เนี่ย ลม ก็พัดไปขึ้นไปทางซ้ายนิดนึงนะครับ แต่ประเด็นก็คือเนี่ยเขาอยู่เนี่ย สี่จุดห้า แต่ผมเล็งไว้อยู่ที่ห้าสิบ ผม set zero เป็นห้าสิบเมตร มันเลยขึ้นสูงไปหน่อย ไม่หน่อยละ เยอะเลย <laughs> โอเคได้อยู่ฮะหน้าไม้สำเร็จ ไอตัวที่สองที่ยิงก้นไปล่ะ ตัวนั้นไม่น่าตาย <laughs> โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ดี แอล ซี ตัวใหม่นะครับในเกม Way of the Hunter นะครับผมถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับ ก็บรรยากาศดีมากนะยังไม่เปลี่ยนแปลงเลย ชมยังชมในเรื่องบรรยากาศอยู่นะครับแต่ ก็ยังว่าแหละนะครับคอนเทนต์ต่างๆมันยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยนะครับโดยเฉพาะพวกการสร้างตรงสร้างเต็นท์อะไรเงี้ยอยากให้มีมากนะครับแต่ก็เดี๋ยวรอ ดี แอล ซี ตัวใหม่ที่กำลังจะมาในอนาคตนะครับเดี๋ยวไปล่าสิงโตกันนะครับผมโอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก็ได้นะครับดังนั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ